ครับมาดูกันต่อคัมภีร์ธาตุวิภังค์นะในตอนที่2นะครั้งที่แล้วเราก็จบตรงนี้ว่าพูดถึงมันสมองพิการ นะครับว่าเป็นยังไงนะการจะแก้ ก็ต้องใช้ยา สุมรบสุขุม สุมก็คือเอามาวางนะฮะตรงนั้นแล้วก็ มาวางไว้เลยตรงนั้นเรียกว่าสุม แล้วก็ผ้าพันโพกที่ศีรษะแล้วก็ยางไว้เอายามาวางตรงบริเวณที่ศีรษะนั่นเองก็จะช่วยดูด ยาจะมีฤทธิ์ในการทำให้ เนื้อสมองนั้นยุบตัวลงแล้วก็จะหายปวดได้ มาดูในคัมภีร์ ธาตุวิภังค์ นะก็พูดถึงลักษณะของ เตโชธาตุพิการ นะครับไว้ด้วยว่า พูดถึงธาตุทั้งสี่พิการโดยเฉพาะเตโชธาตุพิการเนี่ย ว่าแต่ละธาตุเมื่อพิการนั้นจะมีอาการอย่างไร ถ้าเรามาดูก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับคัมภีร์โรคนิทาน นะเตโชธาตุพิการตัวแรกก็ปรินามัคคีก็คือไฟ ย่อยนั่นเอง ถ้าพิการขึ้นมาระบบไฟย่อยไม่ทำงานหรือทำงานน้อยลง นะครับก็ทำให้เกิดการร้อนในอกในใจไอเป็นมองคร่อ ท้องขึ้นท้องพองพระอืดพระอมเป็นลักษณะของท้องอืดนะพระอืดพระอมก็คือ กระบวนการเผาผลาญอาหารหรือการย่อยไม่ดีเท่าที่ควร ส่วนปริไทยหักคีพิการก็คือไฟที่ทำให้ร้อนระส่ำระสาย นะครับพวกนี้ เวลาถ้าพิการก็จะมีอาการให้มือเท้าเย็น ชีพจรเดินไม่สะดวก อีกประการหนึ่งให้ชีพจรขาดหลัก1 2ขาดหลัก1หลัก2ก็ดี บางทีให้เย็นดุจน้ำแต่ภายในให้ลดน้ำไม่ได้ขาด บางทีก็เย็นเหงื่อตกเป็นดังเม็ดข้าวโพด ก็คือมีสภาวะถ้าเรามองตรงนี้ก็เหมือนกับคนใกล้ คนกำลังจะช็อกนั่นเอง นะคนช็อกก็คือชีพจรก็จะเบาแล้วบางทีจะขาดเป็นช่วงๆแล้วก็บางทีก็รู้สึกร้อนภายในนะอยากจะเอาน้ำมาราด นะบางทีก็รู้สึกเย็นจัดนะมีเหงื่อตกนะเป็นเม็ด ขนาดใหญ่เท่าเม็ดข้าวโพดเลยอันนี้ก็โบราณก็เปรียบเทียบไว้ ส่วนชิระนักขีก็ไฟแก่ทำคร่า ให้หน้าผากตึงในตาดูไม่รู้จักอะไร มองไม่เห็นแล้วกลับมาเห็นอีกก็คือลักษณะว่าคนเราแก่นั่นเองเดี๋ยวหูตึงเดี๋ยวตามัวจมูกไม่ได้กลิ่นเดี๋ยวได้กลิ่นเดี๋ยวลุกกลับไปกลับมา อาการอย่างนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะ ทำให้เปรียบเหมือนว่ามีพญามัจจุราชมาเล้ามาประเล้าประโลมสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกำลังจะมีคนมา มีมัจจุราชเนี่ยมานำชีวิตมานำดวงวิญญาณไป นะครับ ส่วนสันตปคีพิการอันนี้ถ้าแตกเมื่อใดเยียวยาไม่ได้เลยแน่นอนเป็นไฟที่ไม่มียารักษานะครับ วายโยธาตุ ทั้ง6พิการหรือแตกในคัมภีร์นี้ก็กล่าวถึงลักษณะคล้ายๆกัน นะอุทธังคมาวาตาก็คือลมพัดขึ้น แน่นอนเมื่อพัดขึ้นมือเท้าก็เลยกวักไกว่จำไหมฮะมันพัดขึ้นมือก็เลยยกขึ้น นะให้พลิกตัวไปมาทุรนทุรายหาวเรอบ่อยๆ อันนี้ก็เป็นกลุ่มอาการของอุทธัง ส่วนอโทคมาวาตาให้เมื่อยขบขัดทุกข้อทุกกระดูก ให้ยกมือยกเท้าไม่ไหวอโทก็คือลมพัดลง นะฮะแน่นอนมันกดพัดลงมันก็กดไว้ก็เลยยกไม่ไหวอันนี้ข้อสังเกตนะครับบางทีเราจะสับสนตรงนี้อุทธังกับอโท ส่วนกุจิสยาวาตานั้น ให้ท้องขึ้นท้องพอง ให้ลั่นในท้องดังจอกจอก ให้เจ็บในอก ให้สวิงสวายแดกขึ้นแดกลงนะครับ กุจิ ให้ลั่นในท้องดังจอกจอกด้วยก็คือลมในท้องเยอะ ส่วนโกฏฐาก็เป็นลมอยู่ในลำไส้จะเห็นว่าจะมีอาการเหม็นข้าว นะอาเจียนจุกอกให้เสียดแน่นหน้าอกด้วย นะครับ งั้นถามว่าลมโกฏฐากับลมกุจินี่มีความแตกต่างกันอย่างไร จุดแตกต่างกันอย่างหนึ่งก็คือเหม็นข้าวซึ่งมันต้องมาจากกระเพาะ มาจากในลำไส้นั่นเอง นะครับ ส่วนลมที่6 5ก็คือลมอังคะมังคานุสารีวาตาพิการหรือแตก ก็จะมีอาการหูตึงเจรจาไม่ได้ยินให้เป็นเหมือนลักษณะหิ่งห้อยออกจากตาอันนี้ อาการก็เหมือนกับในคัมภีร์โรคนิทาน เมื่อยมือเมื่อยเท้าดังกระดูกจะแตก ให้ปวดในสันกระดูก ในกระดูกสันหลังดังเป็นฝี สะบัดร้อนสะบัดหนาวให้ขึ้นเหียนอาเจียนลมเปล่า นะครับก็เป็นกลุ่มอาการของลมอังคะมังคานุสารีวาตา ส่วนลมสุดท้ายก็คืออัสสะปัสสะ นะวาตาพิการก็จะพิการหรือแตกอันนี้ไม่ได้เลย ฮะ ลมอันนี้คือลมอันพัดให้หายใจเข้าออก ถ้าสิ้นลมหายใจเข้าออกลมหายใจขาดแล้วเมื่อใดก็ตาย นะเมื่อนั้นเมื่อใกล้จะตายก็หายใจสั้นเข้าสั้นเข้าจนไม่เข้าไม่ออกนั่นเอง นะครับ ส่วนธาตุดิน20ประการนะครับเวลาพิการนั้นนะผมพิการเกศาพิการก็ให้เจ็บสมองศีรษะให้ชา ให้ผมร่วงหล่นก็เหมือนทั่วๆไป ส่วนขนพิการก็ให้เจ็บทุกเส้นขนทั่วสรรพางกาย เหมือนกัน เล็บพิการก็เล็บขบเล็บช้ำดำเขียวบางทีฟกบวมเป็นตะมอยหัวดาวหัวเดือนกลางดึหัวดาวหัวเดือน นะฮะบางทีให้เจ็บช้ำเลือดช้ำหนอง เจ็บปวดเป็นกำลัง นะครับก็เป็นอาการของที่เล็บ นะฟันพิการก็เจ็บนะฮะก็คือฟกบวมเป็นกำลัง ฟันหลุดก็ดีมักเป็นไปตามประเพณีสังสารวัฏ ให้เจ็บฟันเมื่อไรและไรฟันนะครับเหงือกตลอดจนสมอง ถ้าฟันยังไม่หลุดมิถอนก็ให้แก้ตามกระบวนการลำมนาดนั้นเถิด ก็คือเป็นอาการของ ลำมนาดสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ของลูกประคบของนี่มาเขาให้มาเพราะว่าจดไว้เผื่อมีประโยชน์ของอาจารย์ที่
อ๋อ
เป็นพรเนี่ย
อ๋อ ครับครับ
นี่เขาให้ภรรยามาแต่เป็นตะกร้าเลยนะ
ฮะ
มีสมุนไพรมีอะไรต่ออะไร
ครับครับ
อาจารย์ว่าง
ครับ
ปิด
ครับ
เนี่ยผมว่า
ฮะ
จดที่ทำงานไว้หรือจดเบอร์เขาไว้เผื่อนั่น
อ๋อ อ๋อนี่เป็นนี่ครับเขาเป็นนายแพทย์เป็นอธิบดีกรม
รู้จักไหม เนี่ยงานเราโดยเฉพาะเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ย
รู้จัก
เนี่ยงานเนี่ยแผนโบราณ
<laughs> ใช่แผนไทยโดยเฉพาะครับผม ส่วนหนังพิการก็ให้หนังสากชาไปทั้งตัวนะครับเวลารู้สึกหนังสากชาก็ นะฮะมันชาเวลาแมลงมากัดมาต่อยมาอะไรก็จะไม่รู้สึกหรือบางทีอาจจะปวดแสบปวดร้อนเป็นกำลัง ที่เราเรียกว่ากรรมให้โทษหรือกรรมมิโทษนั่นเอง นะครับซึ่งโรคอันเกิดแต่กรรม นะฮะหนังก็คือตาโจ ส่วนเนื้อพิการก็คือมังสังแน่นอนเนื้อในคัมภีร์2คัมภีร์โรคนิทานธาตุวิภังค์ก็กล่าวเหมือนกันว่า มีเนื้อประมาณ500ชิ้นนะครับเวลาจะพิการหรือผิดปกติก็ให้เสียวซ่านไปทั่วตัว มักให้ฟกบวมนะฮะเนื้อเนี่ยฟกบวมเห็นไหมครับ เนื้อหรือมังสังฟกบวม ไม่เป็นที่นะฮะให้เป็นพิษบางทีก็ให้ร้อนดั่งไฟลวกนะก็คือฟกบวมตรงนั้นตรงนี้นะบางทีก็ร้อนปวดแสบปวดร้อนเหมือนไฟลวกบางทีก็ บวมขึ้นนะฟกขึ้นแดงขึ้นอย่างโดนไฟนะฮะ ก็คล้ายกัน ส่วนเอ็นพิการนะครับเส้น ก็พูดเหมือนกันเส้นประธาน10ซึ่ง ก็จะมีเส้นบริวารอยู่ 2,700 เส้น เวลาพิการก็หวาดหวั่นในทั่วกายที่กล้าก็กล้าที่แข็งก็แข็งก็คือเดี๋ยวบางทีก็แข็งตึงขึ้นมาเป็นก้อนบางทีก็เป็นดานเป็นแผ่นหรือเป็นเถา นะที่จะให้โทษหนักนั้นก็คือเส้นสุมนาและเส้นอัมพฤกษ์ซึ่งกล่าวไว้ในคัมภีร์ โรคนิทานไว้เหมือนกันแต่ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ก็พูดได้เหมือนกันนะฮะแล้วถ้าเราสังเกตบางทีเราก็เอาทั้งสองคัมภีร์นี้มาประกอบกันเลยนะครับ โดยเฉพาะเส้นสุมนานั้นเป็นเส้นที่ควบคุมหัวใจ นะเวลาที่พิการก็จะมีการผูกรัด ผูกดวงใจหมายถึงว่ารู้สึกมัน ระบบหัวใจของเราหรือดวงใจของเรามันทำงานไม่สะดวกสวิงสวายทุรนทุรายด้วย และที่สำคัญก็คือหิวโหยหาแรงไม่ได้ นะครับหิวโหยหาแรงไม่ได้คล้ายๆกับเส้นคล้ายๆกับหัวใจ <coughs> ซึ่ง ส่วนเส้นอัมพฤกษ์แน่นอนเวลาคนที่เราจะเป็นอัมพฤกษ์ก็จะกระสับกระส่ายให้ร้อนให้เย็นให้เมื่อยเสียว ไปทุกเส้นเอ็นทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะตลอดถึงเท้าบางทีให้เจ็บเป็นเวลา นะครับ ส่วนกระดูกพิการ ก็แน่นอนพูดเหมือนกันกระดูก300ท่อน พิการก็ดีหรือแตกก็ดี นะครับตัวนี้ก็จะมี เขาบอกว่าในกระดูกเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันซึ่งจุกอยู่ในข้อนั้นก็ละลายออกมา ทำให้เจ็บปวดในกระดูกดุดจะ ดุดเหมือนกับดูกก็จะเคลื่อนหรือหลุดออกจากกันเลยนะครับอันนี้ ส่วนเยื่อในกระดูกอัฐิมินชังพิการก็ให้ปวดตามแท่งกระดูก ม้ามก็ม้ามโตม้ามหย่อนเป็นป้างเหมือนกัน หัวใจนะหัวใจหัตถยังเวลามีอาการพิการก็จะ มักเป็นบ้าถ้ายังอ่อนอยู่ก็คุ้มดีคุ้มร้ายไปครึ่งโกรธ นะฮะระสำระสาย นะฮะหิวโหยหาแรงไม่ได้นี่อาจารย์ถึงบอกว่าให้สังเกตตรงหิวโหยเพราะคำว่าครึ่งโกรธเนี่ยจะเจอในน้ำดีด้วย นะแต่ต่างกันที่ถ้าหัวใจจะต้องมีหิวโหยหาแรงไม่ได้ให้สังเกตตรงนี้นะครับบางทีข้อสอบจะหลอกมานะครับ ส่วนตับแน่นอนก็เป็นโรคเกี่ยวกับตับ นะฮะ บางอย่างเนี่ยตับพิการนะก็จะเกิดโทษ4ประการ นั่นก็คือมีการล่วงเข้าในลักษณะอติสาร นะฮะเป็นโรคที่ใกล้ตาย คือการเนี่ยเม็ดมีเม็ดพอผุดขึ้นในตับ ให้ตับหย่อนตับทรุดบางทีก็เป็นฝีในตับพอเป็นฝีในตับก็ลงเป็นเลือดสดๆออกมา อันนี้คือเป็นการละมูดนั่นเองที่เราเรียกว่าการละมูด หรืออาจจะผุดขึ้นที่ต้นลิ้น ต้นลิ้น กินอยู่ในตับ นะครับ ให้ลงเป็นเสมหะ โลหิต นะแล้วก็ปวดมวลเป็นกำลังหรือถ่ายวันละ 20-30 ผลให้ตาแข็งตาแดงอย่างสายเลือดนะอันนี้ก็มีลักษณะเหมือนกับคัมภีร์โรคนิทานที่กล่าวไปแล้วนะตาแดงบางทีเหมือนกับปอบไม่มองหน้าใครนะคนก็นึกว่าเป็นปอบ เป็นกระสือเป็น นะฮะเป็นกระสือหรือเป็นปอบนั่นเอง ส่วนพังผืดพิการก็มักจะให้อกแห้งกระหายน้ำนะครับโรคริดสีดวงแห้งนั่นเองนะครับกิโลมักกังนะก็ ตรงกัน ไตพิการก็ให้ขัดอกท้องขึ้นท้องพองให้แน่นในอกในท้องกินอาหารไม่ได้ ไตพิการนะครับ ปอดแน่นอนก็การขึ้นปอดร้อนนะร้อนในอกเลยกระหายน้ำ หอบดุดเป็นหอบแดดเวลาคนหอบแดดก็หายใจเร็วนั่นเองจนซี่โครงลดแล้วก็เหมือนกับอยากกินน้ำต้องกินจนน้ำให้จุใจจนปอดลอยจึงจะหายอยากคำว่าปอดลอยจริงๆไม่ใช่กินน้ำเข้าไปแล้วปอดมันลอยนะครับก็คือมีความรู้สึกว่ากินเข้าไปเยอะๆแล้วน้ำมันทำให้ชุ่มฉ่ำทำให้หายใจสะดวกแล้วก็ ไม่ใช่กินแล้วปอดลอยเป็นไปไม่ได้นะครับแต่อันนี้เป็นการเปรียบเทียบ บางทีก็กินจนอาเจียนน้ำออกมานะจึงจะหายอยากโหกินจนแบบอาเจียนเลยคงเป็นความรู้สึกที่ข้างในมันร้อนมากนั่นเอง ลำไส้ใหญ่พิการก็ให้วิงเวียนนะฮะลุกขึ้นให้หาวเรอให้ขัดอกและเสียด สีข้าง ไอเสมหะขึ้นคอให้ตกเลือดตกหนอง อันนี้ก็เป็นอันตังนะครับ ส่วนลำไส้น้อยอันตะคุนังก็ให้กินอาหารผิดสำแดง ให้ปวดท้องขัดอกบางทีให้ลงอาเจียนอันนี้เป็น กรรมัชวาทเป็นลมกรรมัชวาทนั่นเองอาการที่ มีอาการให้ลงทั้งถ่ายทั้งอาเจียนนะครับขัดอกขัดเบา แผ่นเสมหะเป็นดานกลับเข้าไปในท้องในทรวงอก ก็ตัดอาหารท่านว่าไส้ตีบนั่นหมายถึงว่า มันกินอะไรลงไปไม่ได้นั่นเองนะครับคำว่าไส้ตีบ อาหารใหม่พิการก็เวลากินอาหารอิ่มใหม่ๆเมื่อใดก็จะรู้สึกร้อนท้อง กินเข้าไปก็ร้อนท้อง บางทีก็เหมือนกินเข้าไปดุจอย่างลาลุก็คือกินแล้วก็ถ่ายนั่นเอง กินบางทีก็รู้ทำให้สะอึกนะฮะขัดหัวอกจุกเสียดตามชายโครงผะอืดผะอม สมมุติว่าไฟธาตุนั้นหย่อน นั้นคนที่มีอาการ เสียดชายโครงมีลมขึ้นเกิดขึ้นหลังจากกินอาหารใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะวินิจฉัยว่าเกิดจากสาเหตุของ ไฟธาตุที่ตัวย่อยนั้นหย่อนก็ได้ ก็เลยทำให้เกิดความพิการจากอาหารใหม่พิการที่กินเข้าไป หรือกินอาหารดิบนะฮะ อาหารไม่สุกนะฮะอาหารย่อยยาก นะก็เกิดลมในท้องพัดไม่ตลอดมักก็แปลเป็น โรคต่างๆหรืออาการต่างๆบางทีก็ทำให้ถ่ายท้องหรือบางทีก็ไปผูกเดี๋ยวผูกเดี๋ยวถ่ายไม่ได้ไม่นอน อันนี้ก็เป็นอิทธิพลของการที่เรากินอาหารเข้าไป บางคนก็พันละดึกบางคนก็แดกขึ้นแดกลงกินอาหารไม่ได้ ส่วนอาหารเก่าพิการก็คือซางขโมยกินลำไส้ นะครับ คำว่าซางขโมยกินลำไส้ หมายความว่า เชื่อว่าคนตอนช่วงเด็กนั้นเด็กคนนี้มีซางขโมยอยู่มีโรคเกี่ยวกับพยาธินะซางขโมยหรือพยาธิหรือขาดสารอาหาร นะไปหรือพยาธิที่ไปกินลำไส้อยู่ ปรากฏว่าพอเมื่อพ้นกำหนดซางแล้วนะฮะ ก็แปรเปลี่ยนไปเป็นโรคริดสีดวง นะครับเหมือนกับว่ามันเกิดจุดอ่อนอยู่ในภายในก่อนแล้วพอโตขึ้นก็กลายเป็นริดสีดวง ส่วนมันสมองพิการก็เจ็บกระบาลศีรษะแตกนะฮะดังจะศีรษะจะแตกเลยเวลาเจ็บหัวมากตามัวหูตึงปากจมูกเฟ็ด ลิ้นกระด้างคางแข็ง นะทางนี้ก็ ลักษณะอย่างนี้เดิมเมื่อจะเป็น ก็เพราะว่าโทษแห่ง นะฮะโทษแห่งลมปะกังนะฮะโทษแห่งลมปะกังก็คือปวดหัวให้ปวดหัวเป็นกำลังนั่นเอง ถ้าแก้ นะแก้ยังมิฟังก็ตายก็คือถ้ารักษาไม่หายก็ตายได้ลมปะกัง นะปวดหัวมากนะฮะ ในแผนปัจจุบันก็อาจหมายถึงว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกันในเนื้อสมองก็ได้นะครับถ้าเราเทียบกัน ทีนี้ยาแก้นะฮะคนที่จะไปสอบภาคปฏิบัติเองก็ต้องจำยาแก้ปีที่แล้วก็ออกเรื่อง ธาตุเตโชธาตุพิการที่ทำให้เกิดลม6จำพวกนะฮะในเดือน 5 6 7นะเราก็ต้องเพราะฉะนั้นถ้าออกมาอาการนี้ก็ต้องวินิจฉัยตรงแล้วก็จะให้ยาที่แก้เตโชธาตุพิการที่เรียกว่ากาลาธิจร นะยากาลาธิจร ซึ่งประกอบไปด้วยโกฐสอโกฐพุงปลา ดีปีหัวแห้วหมูเปลือกมกมัน นะฮะ ผลผักชีอบเชยสะค้านขิงผลเอ็นอำพัน อันนี้ก็น้ำหนักเสมอภาค วิธีการก็บดเป็นผงละลายน้ำร้อน นะบดเป็นผงละลายน้ำร้อนกิน นะเรียกว่ากาลาธิจร นะหรือละลายน้ำผึ้งกินแก้เตโชธาตุพิการ นะครับอย่างที่บอกเตโชธาตุพิการก็มักจะพิการในเดือน 5 6 7 กินอาหารพันแหลกทำให้จุกอก นะฮะ รู้สึก อาหารไม่อยู่ท้อง นะฮะตรงนั้น นะก็ใช้ยาตำรับนี้ได้นะครับท่านคนจะไปสอบก็อาจจะต้องจำยาตำรับด้วย ส่วนวายโยพิการเราก็มียาที่ชื่อว่าฤทธิจร ยาฤทธิจรเรามาดูส่วนประกอบนะครับก็คือดีปีแฝกหอมเปราะหอม พริกไทยหัวแห้วหมูว่านน้ำสิ่งละ1ส่วน นะครับ ดีปีแฝกหอมหัวหอมพริกไทยโทษทีไม่ใช่หัวหอมเปราะหอม นะครับพริกไทยแห้วหมูว่านน้ำ นะครับสิ่งละ1ส่วนตรงนี้ก็6ตัวแล้วรากกระเทียม6ส่วน นั่นแสดงว่าใช้รากกระเทียมเท่ากับยาทั้งหลาย หรือเราอาจจะเรียกอีกอย่างว่าประสะรากกระเทียมก็ได้ นะก็บดเป็นผงละลายน้ำร้อนกับน้ำผึ้งกินก็ช่วยแก้โรคที่เกี่ยวกับ เป็นแก้โรคที่เกี่ยวกับเกิดจากธาตุลมนะครับ ส่วนยาที่แก้อาโปธาตุพิการหรือเราเรียกว่ายาทัสสะอาโปนั่นเองก็ประกอบด้วยรากเจตมูลเพลิง โกฐสอลูกผักชีขิงแห้งดีปี ลูกมะตูมอ่อน เถาสะค้านหัวแห้วหมู ลูกพิลังกาสา รากคัดเค้าเปลือกมกมัน สมุลแว้งกกลังกา ดอกพิกุลดอกบุญนาคดอกสารพีเกสรบุญหลวงรากขัดมอนเสมอภาคอันนี้เป็นยาต้มครับ วิธีต้มก็ใส่น้ำ3ส่วนต้มเคี่ยวให้เหลือ1ส่วนแล้วก็กินแก้อาโปธาตุหายนะอันนี้โบราณก็บอกหายแลเลยนะครับ ส่วนยาแก้ธาตุดินเรานะฮะพิการ นะหรือเราเรียกอย่างว่าตีชวาสังก็ได้ ซึ่งจะประกอบไปด้วยกระเทียมใบสะเดา ใบคนทีสอเปลือกตีนเป็ด นะเปลือกต้นตีนเป็ดเบญจกูลอันนี้หนักสิ่งละ1ส่วน นะส่วนลูกจันดอกจันกระวานกันภูตีกระตุกกันเกลา นะครับ พวกนี้ใช้หนักสิ่งละ2ส่วน ส่วนจันทั้งสองนะฮะจันแดงจันขาวแก่นนะฮะก็อย่างละ1สมอทั้ง3สมอพิเภกสมอเทศสมอไทยอย่างละ1ส่วนสมุลแว้ง3ส่วน นะครับ อันนี้ก็เป็น โทษทีครับ ยาตัวสุดท้ายก็คือยาแก้หัวใจพิการหรือในตำรานี้เรียกว่ายามูลจิตใหญ่ ยามูลจิตใหญ่นั้นประกอบไปด้วยผลคนทีสอ ใบหัสกุลเทศผลตะลิงปิง จันทั้งสองดีปลี เทียนข้าวเปลือกเทียนตาตะกแตนเทพทาโรเสมอภาคบดเป็นผงละลายน้ำ ก็กินแก้ หัวใจพิการหรือเรียกอย่างว่ายามูลจิตใหญ่ นี่การเปรียบเทียบนะเมื่อเราเรียนจบแล้วเรามาดูแล้วเนี่ยเราเปรียบเทียบอาจารย์จะเปรียบเทียบให้เห็นว่าเห็นไหมคัมภีร์ธาตุวิธานพูดถึงการตาย2อย่างคือโบราณโรคกับปัจจุบันโรคแต่ส่วนธาตุวิภังค์ก็จะแยกออกเป็น ถ้าแบ่งย่อยๆก็คือ4อย่าง กลุ่มแรกก็คือปัจจุบันกรรมกับโบราณ กับ ปัจจุบันโรคและก็ตายด้วยโบราณกรรมกับโบราณโรคอันนี้ลองดูเปรียบเทียบกันนะครับจะเห็นความแตกต่างเลย นะฮะ ตัวที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งตัวที่มีความคล้ายคลึงและแตกต่างกันนะคัมภีร์โลกนิทานนะก็พูดถึงธาตุไฟนะ ธาตุไฟที่พิการในเดือน5 6 7หรือเตโชธาตุสันตปคีเหมือนกันหมดทำให้เกิดลม6จำพวกเหมือนกันหมดพอเรามาเปรียบเทียบเห็นไหมครับว่า โลกนิทานอุตตรันตะ นะครับส่วนธาตุวิภังค์ก็คือลมอุทรันตะวาตะ นะครับ ก็คนลมที่พัดตั้งแต่สะดือ นะ สะดือ ขึ้นไปนะครับ ส่วนลมปัตตารันตะก็ตรงกับ ลมอุระปะขะรันตะวาตะเห็นไหมอัศวาตะก็คืออัสสาสะวาตะ ปรามาสก็คือปัสสาสะวาตะอนุวาตะนี่ตรงกัน ส่วนมหาสดมของโรคนิทานก็ตรงกับมหาสกะวาตะของธาตุวิภังค์ นะครับ แล้วก็พูดลักษณะที่เหมือนกันคือโรคนิทานก็พูดถึงวายโยธาตุพิการในเดือน8 9 10ซึ่งตรงกันกับธาตุวิภังค์8 9 10เหมือนกัน อาโปธาตุพิการ11 12 1นะในธาตุวิภังค์ก็พูดไว้เหมือนกันสาเหตุก็คือกินอาหารผิดสำแดง นะฮะอาโปธาตุก็เกิดจากการกินอาหารผิดสำแดงเพราะฉะนั้นก็จำเราก็เอาจำไปใช้ร่วมกันได้ และปฐวีธาตุพิการในเดือน2 3 4ก็เพราะว่านอนผิดเวลาซึ่งก็ตรงกันกับธาตุวิภังค์ นะดูความแตกต่างกันให้เปรียบเทียบตรงนี้ให้ดี นะครับแล้วก็จุดแตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งหรือเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ธาตุที่คนเราจะตายนั้นธาตุ นะการมรณะนั้น นะครับก็จะ ธาตุจะค่อยๆขาดหายไป นะเหลือธาตุสุดท้ายที่ยังอยู่ซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างธาตุดิน ก็คือกรณีธาตุน้ำถ้าเป็นโรคนิทาน ก็ให้จำว่าน้ำลาย เห็นไหมนอนหนูนิก็ตรงกับน้ำนิกับน้ำไปด้วยกันนะฮะจำให้ดีบางทีอาจจะสับสนนิกับน้ำนอนหนูเหมือนกัน ส่วนธาตุวิภังค์ก็เป็นปิดตังไป นะ วายโยธาตุลมสุดท้ายก็ลมอัสสะปัสสะแล้วก็เตโชก็คือสันตปคี นะครับ ก็นะฮะดูความแตกต่างกันได้และความตรงกันเหมือนกันได้เหมือนกัน โรคนิทานก็พูดถึงธาตุทั้ง4แตกพูดถึงเตโชธาตุแตกวายโยธาตุแตกอาโปธาตุแตกปฐวีธาตุพิการ แต่ไม่ได้กล่าวถึงยาแก้ไว้ ส่วนธาตุวิภังค์ก็พูดเหมือนกัน ว่าเตโชพิการ วายโยอาโปปฐวีพิการแต่ละธาตุย่อยๆนั้นพิการอย่างไรอาการเป็นอย่างไร แล้วก็พูดถึงยาแก้ไว้ว่ามียาแก้เตโชธาตุพิการที่ชื่อเรียกว่ากาลาธิจร ยาแก้วายโยฤทธิจรยาแก้อาโปแล้วก็ยาแก้ปฐวีธาตุพิการที่เรียกว่าตีชวาสังและก็สุดท้ายก็มียาแก้หัวใจพิการที่เรียกว่ามูลจิตใหญ่นะครับ จะเห็นว่าเรามาเปรียบเทียบแล้วเราก็จะเห็นความชัดเจนหรือความคล้ายคลึงกันมันไปคู่กัน นะครับ อีกส่วนหนึ่ง <coughs> มาดูคำหมายความหมายเห็นไหมที่แตกต่างกันถ้าเป็นโบราณโรคตาม โบราณโรค ตามคัมภีร์โรคนิทานนั้นก็จะหมายถึงการตายเป็นลำดับขั้นฉันชวนะ คือธาตุทั้งสี่ล่วงไป แต่คำว่าโบราณโรค ในคัมภีร์ธาตุนิทานหมายถึงโรคที่ค่อยๆทำให้ตาย เห็นไหมต่างกันไหมเพราะฉะนั้นให้ดูจุดถ้าโจทย์ถามต้องบอกว่าคัมภีร์อะไร นะครับเราจะดูความแตกต่างกันได้ ส่วนการตายด้วยมรณะปัจจุบันโรคของโรคนิทานก็คือเป็นโอปกะมิกพาธถูกทุบถองโบยตี แต่ส่วนถ้าเป็นธาตุวิภังค์การตายด้วยโอปกะมิกพาธ ตัวนี้เรียกว่า จริงๆแล้วก็คือปัจจุบัน กรรม นะฮะถ้าเป็นปัจจุบันโรคก็คือตายด้วยโรค นะครับตามคัมภีร์ธาตุวิภังค์ นะครับ แต่ส่วนของ คัมภีร์โรคนิทานนะครับ การตายด้วยปัจจุบันโรคหมายถึงโอปกะมิกพาธไม่ได้หมายถึง ถูกโรคที่ทำให้ตาย นั้นความละเอียดของคัมภีร์ธาตุวิภังค์ก็จะมากกว่า หรืออาจจะน่าจะ เก่าแก่น้อยกว่านะครับ คัมภีร์ ธาตุวิภังค์ก็พูดถึงธาตุการตายด้วยโบราณกรรม กรรมคือการกระทำโบราณก็คือค่อยๆเป็นค่อยไปตายโดยสิ้นอายุเป็นปริโยนสารธาตุทั้งสี่ค่อยๆขาดดับไป ส่วนการตายด้วยปัจจุบันกรรมในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ก็ ปัจจุบันก็คือเกิดเร็วใช่ไหมการกระทำด้วยเกิดเร็วก็คือโอปกะมิกพาธถูกกระทำถูกทุบถองโบยตีนั่นเองหรือถูกประหาร นะคงจะจำกันได้เพราะฉะนั้นการพูดถึงโบราณกรรมโบราณโรค ต้องกล่าว กำกับว่ามาจากคัมภีร์อะไรนะครับเราถึงจะแยกได้ นะครับอันนี้อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายพระคัมภีร์ธาตุวิภังค์ซึ่งก็ได้เปรียบเทียบระหว่างคัมภีร์โรคนิทาน ไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาหรือผู้ที่ศึกษาด้านแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะด้าน